Oh, boo-hoo. Let me play a sad song for you on the world's smallest violin. This is serious. I know. This really is the world's smallest violin. See?
เฮ้ยมันชื่ออะไรวะกูลืมอ่าน อ๋อ ไม่มีค่าพอให้สายตากูมองผ่าน
Shell Pale.
ฮ่าฮ่าหวัดดี ผม feel high นะ ได้ข่าวว่าได้ยศเจ้าหญิง มีคนยกย่องเป็นราชินีดีแต่กูดูแล้วว่าไม่คู่ควรไม่เชื่อมึงกลับไปทวนฟังที่กูลงมาแค่อยากรู้เจ้าหญิงมึงด่านุ่มนวลจังที่พวกมึงฟังไปมึงแค่ปอกด่าพวกกูคิดว่าคงไม่ต้องถอดฝักแล้วก็มีบางอย่างอยากจะฝากก่อนจากหลังจบเพลงนี้ไม่ต้องดิ้นนะสัตว์ที่กูทำดิสแค่อยากสนุกกูไม่ได้อยากจะด่าใคร แค่อยากตะโกนออกไมค์ให้มาผ่านลำโพงไปก็แล้วแต่มึงว่าจะชอบไม่ชอบเพราะกูจะทำแค่ที่กูชอบแต่กูดูบางคนเหมือนจะไปไม่รอดไม่ต้องมาทำด่าให้เอาตัวไม่รอดฝากบอกแฟนคลับมึงด้วย กูแจกควยเป็นถ้วยแชมป์เผื่อว่าใครก็อยากจะดิสกูเตรียมถ้วยไว้ให้แล้ว